สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มาอัปเดตน้ำที่เปิดโซลาร์เซลล์ใส่พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่มาบัดนี้ เพราะว่าน้ำเคิ่งหนอง โอ้ย โซลาร์เซลล์เฮาคือไหลแฮงแท้ลอย บ่ลอย โซลาร์เซลล์เฮาคือไหลแฮงแท้ ได้จวกจวก ลอย ไอ้ดำขึ้นมาไปคล้องงัวซอยแน่ ลอย โดดเลยแม่ โดดเลยแม่ ดำเลยแม่ ไอ้ดำขึ้นมาก่อน ขึ้นทางใดบัดนี้ ขึ้นทางใดเดี๋ยวนี้ บ่ขึ้นเลย ขึ้นทางนี้บ่ดำ ขึ้นในเสานะ จูบน้ำอยู่หนองใหญ่มาใส่พี่น้อง 3 มื้อนี่
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
โอ้ คืออีหลีบัดนี้เนาะ ถูหญ้าลูก
จ้า
จ้าเร็วๆ จ้า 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 จ้า
จ้าเร็ว จ้า จ้าเร็ว
อยากลง อยากลงบ่ได้ เป็นอะไรเฮ้ย ไข้แน่บ่หรือแนวใด ยังเมื่อย ยังเจ็บอยู่บ่คอก็ได้ ไข้แน่ เออ แต่ว่ารู้สึกเมื่อย
หัวใจเต้น 100 ปลาย
หัวใจเต้น 100 ปลายพี่น้อง ปกติ 80-90 หมอเพิ่นว่า อันนี้ 100 ปลาย โต น้ำ เสียแต่มันสีขุ่น
น้ำหนองใหม่มันก็แนวนี้แหละ
บ่ เฮาจูบมาผัดจูบน้ำตัวขุ่นมาใส่ มันก็สิเป็นอันนี้แหละ มันบ่แม่นน้ำตัวใส คันจูบน้ำใสมาใส่มันก็ใส อันนี้จูบผัดจูบน้ำขุ่นมาใส่ อ้ายดำก็สิเมือเลยพี่น้องบัดนี้ ค่ำเลย <laughs> บ่มีแฮงบ่ น้องจะเลียวเบิ่ง
ยังบ่ได้ มาอีก
โอ้ย โอ้ย ติดเอาอีกแล้ว
โอ้ย ดาบออกไปแล้วก็ขี้มันบ่ มันบ่งัดน้ำมันบ่ มันบ่งัดน้ำมันหลายบ่ดอก
โอ้ย 2 ลิตรตะกี้ได้อยู่ 5 มื้อ
ถามดู ถามมันก่อน
ก็มันหม่ำจะได้รถอันนี้น้ำมันน่ะ
ไลฟ์สด
ถามค่าหยัง
ก็แม่บักเพกกระเบิด
เขาบ่มาส่งบ่
ใส่เติ้นนะ
เทน่าเทน่าบ่ ตัวนี้
อีหลีวะ
ตัวนี้นี่
เฮาว่าเขาสิไปอยู่เดี๋ยวมีแนวกิน
เทน่าแน่น้อยนึง
สิกินข้าวกัน
ใช่เลยแล้วเฮ้ย เออผสมโลด
ใส่มันก็ผสมอยู่ใช่แล้วบ่ แต่นั่นนี่มันยังสแต็กสองอย่าง
อ๋อ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง เต็มเลย
ของรถ
ใส่บักหำมันอยู่ไส
ผัวเมีย
เขาป้าเพิ่น
ใช่ครับ
เอาหมากพริกมาพี่น้อง สิไปไสบัดนี้ สิไปไสบัดนี้ โอ้ย ไอ้ดำ เฮ็ดเป็นตาเสียวแท้เว้ย
<laughs>
ปับ ปบ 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 มื้อแล้วว่าอยากไป บัดป้าสิเอาปบปบ
นี่เราสร้างๆนี่แหละรถมันสองอัน
เหม็นเด้
ว่ากัน
เหม็นเด้
เออนะ รถตัวผู้นะ
เฮ้ย
บ่ไกลเด้
บ่ไกลอยู่ ลงผูกงัวนำพ่อ
หมูแดงเด้อเพลง หมูแดงไผ่เด้อนี่
โอ้ย ดำ อุ้มแม่ดำสิกวดมาใส่
<laughs>
มันถึง
แต่หมูไทย พวกขึ้น ของหนาว
อันบ่สดแต่หย่อแล้วเมื่อคืน หย่อบ่สด
สบายดีเขยหล่า
สบายดีป้า
เขยหล่าน่ะซอยซื้อสนับสนุนหมากพริกแม่สาวเอื้อยนี่เด้อพี่น้อง
โดย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
โลละ 25 บาทพี่น้องเอ้ย
โลละ 25 บาทเนาะ ยังหลายบ่ป้า
โอ้ย ยังประมาณ 500 โล คือลุงจะว่าอยู่
ป๊าด 500 โล
พี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่แท้หมากพริก โอ้ย ตากไว้กินนั่นก็สิกินบ่ไหวติ คันแนวอื่นน่ะคืออยู่กินกับข้าว
ป๊าด พี่น้อง
เอาบ่ได้ก็กินพริก เอาบ่ได้ก็กินพริกตายโลดพี่น้องเนาะ มื้อแลงกินพริก มื้อเช้ากินพริกนี่สิบ่ตายซะบ่ ย่านใส่ขาดอยู่
ปลูกจักไฮ่ป้า
ปลูกสองไฮ่
เออผมก็เก็บไฮ่หนึ่งบ่
เก็บไฮ่หนึ่งก็บ่ทันแล้วทำนั้นนี่นะ
เออโอ้ยงาม
หลายๆ
แสดงว่างามอีหลีเนาะ
ห้อยงามมันแหละ
โอ้ย
อันเมียตาตันเรายังว่าโอ้ยหมากพริกเจ้าน่ะคืองามแท้เราว่า อ้าวเจ้าไปเบิ่งในไสตัวเองว่ะ เอ้าก็เบิ่งในยูทูบนั่นแหละลาวว่า เขาเจ้าลงอยู่ลาวว่า
โดย
มาจักโล
51
11 โล
ใส่ดาสิดู
เก็บเบิดมื้อ
ใส่ดาสิ
สิเก็บเบิดมื้อยังออกแต่อันนั้นน่ะประมาณ 9 โมงบ่
ลงเก็บแต่เช้าเอา
9 โมงก็บ่เช้าเลย 9 โมง
มื้อเช้านี่ไคอยู่ มันขึ้นอยู่ได้มื้อเช้า
9 โมงก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงเนาะ เฮาขึ้นกินข้าวนะ บ่ายโมงก็ลงไปเก็บอีก ก็เอาอีกสอบหนึ่งแล้วก็พากันมาเนี่ย กับผู้นั้นก็สิยาก บ่จักเป็ดจักไก่ ไปเมือบัดนี้ปะ ไก่กะวนและสวนกับปะนั่น งัวกับปะนี่ พี่น้องเอ้ย
เศรษฐกิจพอเพียงป้าเพิ่นว่า ทั้งงัวทั้งไก่
หลายแนวนั่นแหละ อิหยังก็อยากได้ มันพอได้อันเลี้ยงชีพตัวเองนี่นะ ว่าซั่น
โอ้ย
คันบ่เฮ็ด
มาก็พอได้ปลดได้แก้
พอได้ปลดได้แก้
แม่นลุง
บ่มี
เลย แล้วก็
ช่อย
เป็นแล้วโลด
ได้ คันเฮาบ่เฮ็ดนี่เพิ่นแฮงบ่ได้ สิตายจังว่าบัดปลูกแล้วเพิ่นว่าโอ้โอยหาพี่น้อง <laughs> ช่อยนี่เด้อพี่น้อง เขยหล่า
หาหม่องลงเนาะป้าเนาะ
อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่คู่คนเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนแม่สาวเอื้อยก็ดี ให้ร่ำให้รวย อวยชัยให้พร ยังอีกจัก 500 โลนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะ
จังสิหมด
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 ของ FC ซื้อแล้วนะ ยังอีกจักโลบัด
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เบิดเดือน 4 นี่ ต่อเดือน 5 พุ้นสิเบิด
ย่านสงกรานต์พุ้นเด้อ จังสิเบิดหมากพริก
นั่นเด้อ
ย่านสิบ่เบิดแล้ว แต่มันเป็นต่ออีกเด้ ปลูก 200 กว่าคูณน่ะกะ
พูน
พอตอนมาซุมน้อย
400 ต้นแหละ
จนเฒ่าอันตกกะ
เออ คันฝนบ่ห้ำนั่น คันฝนห้ำมันจะไปไวได้ เน่าไวโลดได้
โอ้ย โอ้ย ขนาดเนาะ
ลืมเลยเด้นะ
นี่มาตาถ่วงหมวกไปนะ
มาได้ใส่
แต่มันจะบอกมันก็
เอามาให้ป้านี่เลย
เลยบ่ต้องบอกเราเมื่อใส่เลย
ใส่ไปเล่นสงกรานต์บ่
กูลืมแล้วเด้ว่าได้นะ
ใส่ไปเล่นสงกรานต์
ตีเติ้ล ป้าเมือก่อนเด้อ เติ้ลโอ้ย
ตา
ไปได้ก่อนเจ้า
บ๊ายบายป้า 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 ลุง
ไป ลูกเฮาก็ได้ค่ำแล้ว
จักงัวจักควายเนาะลุงเนาะ
โอ้ยยา พี่น้องเอ้ย ค่ำมาเลย จักไล่งัวไล่ควายเข้าเขาแลง
อันนี้ก็ยังบ่ได้ไปผูกควาย
เรียกหลายพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยยังสิไปผูกควาย
โอ้โห กินข้าวแล้วมีพลังละบาดนี้ โอ้โห
โอ้ย นี่ นี่เปิดให้
ฮะ
ได้
นี่ เอาอุ้มได้ไหม
ยังสิบ่ได้
เอาอุ้มได้ไหม อุ้มได้ไหม
นอนได้ชั่วโมง
เอ้า นี่
ยังอีก 500 โลพุ้นว่าพี่น้องเอ้ย อย่าลืมอุดหนุนเด้อ โลละ 25 บาท โลละ 25 บาทเนาะ หมากพริก
โอ้ย บ่ให้
แม่สาวเอื้อยเพิ่น
ช่วยกันแน่ ช่วยกันแน่ ช่วยไปกินน้ำก่อนท่านน่ะ
ลุกยืนเด้อ ลุกเองนะ
ไปนอนเผาบักกาย บักกายนอนนะ
อึ๊บอัพ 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 อึ๊บอัพ
โตเบาหลายแล้วก็ยังบ่ย่างอยู่ เท้าน้อยเพิ่นนี่ก็ได้
เออ ขอแปลงส่งให้ก่อนนะ กินข้าวหลายๆ เด้อ ย่างๆ ไวเด้อ ย่างเก่งเด้อ อื่นน่ะบ่สินเฮ็ดกินให้เด้อ ปิ้งหมูเด้อ ข้าวหลายๆ เด้อ
โดยที่ไปสิ เออ
โดย
เออ
โดย
สิไปใช่ลูก เออ ป่า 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 มา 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 เออ บ่แล้วจังเอา บ่แล้วจังเอา บ่แล้วจังเอาลูก บ่แล้วจังเอา
อยากได้หยังมา อยากได้หยัง ได้ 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 อ่ะ ลุกยืน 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 อ๋อ หงายหลังเลย โอ้โห
เอาตู้แซงคำมา บักเข็มน่ะ มันเอามาคืน
เออ เอาตู้แซงคำมาเปลี่ยนเอา
ใคร ใคร
โอ้ย บ่ให้จับมือนี่
โอ้ แบ้คือไปกินนมอยู่ในทางแท้เด้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี